ความใหม่ก็ต้องมาความปังก็ต้องสุดค่ะ ใครที่กำลังมองหารถยนต์สวยๆ ใหม่ๆเนี่ยคันนี้เลยนะคะ MITSUBISHI ATTRAGE นะคะ เครื่อง พันสองร้อย ซีซี เครื่องเล็กกระทะดันน่ารักน่าสนใจ คันนี้เป็นรถปี สองพันสิบเก้า ค่ะ สีขาวสวยซะด้วยที่สำคัญเลยนะคะ เป็นรถยนต์เจ้าของลำดับเดียวออกห้างป้ายแดงมา ก็คือสุดอยู่แล้ว ใครที่อยากได้รถขับในเมืองง่ายๆ สะดวกสะดวกนะคะ คันนี้บอกเลยนะคะว่า must have มากๆ เจ้าแบรนด์นี้เนี่ยค่ะ ค่อนข้างที่จะเป็นตัวท็อปๆในตลาดเลยเรื่องของประหยัดน้ำมันและที่สำคัญคือเรื่องของงวดนั่นเองนะคะ เครดิตดีวันนี้ออกรถร้อยเดียวเองนะ ภายในห้องโดยสารประมาณนี้นะคะ ถือได้ได้ว่านั่งนั่งสบายเลยแหละนะคะ รถวิ่งแค่ แปดหมื่น กิโล กุญแจเป็นแบบนี้ค่ะ เราสามารถที่จะ ลองเสียบดู เราสตาร์ทดู เออ ติดตึงเลยนะคะ จะเป็นตัวหน้าจอทัชสกรีนแบบ Mitsubishi Motor มาแล้วนะคะ ตรงนี้นะคะ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัย multifunction ฟังก์ชันอยู่ซ้ายมือนะคะ เกียร์แน่นอนว่าเป็นเกียร์ออโต้นั่นเอง น่าสนใจเชื่อมต่อบลูทูธได้ด้วยนี่นะคะ ก็ไม่ต้องคิดเยอะเลยนะ ใครที่กำลังมองหารถยนต์สักคันหนึ่งที่ประหยัดงบด้วยอาคันนี้เหมาะมากใครทำงานออฟฟิศนะคะ มาเลยเงินเดือนหมื่นหนึ่งหมื่นเอ็ดเนี่ยออกคนเดียวไม่ต้องใช้คนค้ำเจ๋งสุดๆ คันนี้เนี่ยด้วยความที่เป็นเครื่องพันสองที่เราบอกไปก็จะในเรื่องของความประหยัดน้ำมันนะคะ สิ่งที่นอกเหนือจากความเดิมที่จีน่าอยากให้ดูเนี่ยก็คือเรื่องของความใหม่ค่ะ เพราะว่าคันนี้เนี่ยไม่ว่าเรื่องของฉนวนกันความร้อนเม็ดอาร์จุดแต้ม คิว ซี จากโรงงานเนี่ยบอกเลยว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ สวยงามแน่นอน ถ้าคุณอยากจบที่คันนี้นะคะเงินเดือนเริ่มต้น หมื่นเอ็ด หมื่นสอง โอ้คนเดียวไม่ต้องใช้คนค้ำจริงๆ ออกรถร้อยเดียวค่ะ หรือใครอยากตัดสดก็แค่สองแสนนิดๆเท่านั้นเอง แต่คุณได้รถใหม่ขนาดนี้ไปครองเลยนะ อ่าบอกเลยว่าน่าสนใจแน่นอนค่ะ ทักมาเลย ส่งฟรีทั่วไทยทำสัญญาฟรีทั่วประเทศค่ะ เดี๋ยวจีน่าจัดให้